โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแนะนำตัว Underlord Carry นะครับ Carry หน้าใหม่ที่ rank สูงๆเขากำลังลองกันในช่วงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงเล่นได้ แล้วก็ข้อดีข้อเสียควรเล่นตอนไหน นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือตัว Underlord เนี่ย ตอนนี้เขาลองมาเป็น Carry กัน เพราะว่าตอนนี้มันเป็น meta ของตัว Beastmaster นะครับ มี Beastmaster แล้วก็ตัว Sand King ซึ่งตัว Beastmaster เนี่ยเราเจอใน Off Lane บ่อยอยู่พอสมควร เป็นตัวที่มี unit เยอะอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ Underlord ก็เลยมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ในการเล่น Carry แล้วก็สามารถ Flex ไป Off Lane ได้ นะครับ วิธีเล่น Underlord Carry เนี่ยมีหลักๆเลยก็คือ เราไม่ต้องทำอะไรมาก เราฟาร์มอย่างเดียว แล้วเรา connect กับเพื่อนโดยการใช้ประตู นะครับ เราใช้ประตูเสร็จแล้วเราก็warp กลับมาฟาร์มเพื่อ boost ฟาร์มให้ได้มากที่สุด เราก็เล่นช่วงกลางเกม การอัพ skill นะครับเวลแรกเราจะอัพ1แล้วก็เราจะอัพประมาณนี้ 1 3 นะครับ แล้วเลเวล3เนี่ยเราเลือกเอาว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยกดดันเราเลย เราเล่นชิวๆเราจะอัพ3ตอนเวล3นะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเขากดดันเก่งเราจะอัพ3 1 1 แล้วพอที่เหลือเนี่ยจะอัพเหมือนกันหมดแล้วก็คืออัพ3 3ไม่อัพโกงไว้นะครับ ยกเว้นแบบ อัพมาแล้วได้ค่าจริงๆ สามารถอัพไว้เลเวล1ได้ แล้วก็อัพ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้ เวล7จะไม่อัพกงเลยก็ได้ จะไปอัพ3เต็มเลยก็ได้ แต่หลักๆ skill build เราจะประมาณนี้ เราจะอัพตัว Firestorm เนี่ยไว้แค่2เลเวล นะครับ ถ้าเกิดเรา level up อีก เราจะอัพกงให้เต็ม แล้วก็ถ้า level up อีกก็อัพ ตัว Trophy Aura แล้วอัพบวก นะครับ พอเวล15 เราอัพ ตัว Pit of Malice Slow 25%เราจะไม่ค่อยใช้ไอตัว skill 1เลย นะครับ เพราะว่ามันเรียกว่าอะไรมัน damage ไม่ค่อยเยอะ damage เรามันอยู่ที่การตีอยู่แล้ว ก็เราสามารถใช้เคลียร์ creep กองใหญ่ได้ในช่วงแรกตอนที่เรายังไม่มี stack แต่นอกจากนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องทำเท่าไหร่ แล้วก็การออกไอเทม นะครับ โดยปกติแล้วก็ขึ้นไอเทมได้ 2 แบบก็คือออกของประมาณนี้ ขึ้น stick แต่แรก นะครับ หรือว่าเราจะ ออกของขึ้นเป็น bracer ก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะชอบออกประมาณนี้ นะครับ แล้วก็รีบออก ไอตัวบูท แล้วก็ขึ้นเป็น power tread นะครับ แล้วก็ซื้อตัว Magic Wand ซื้อ Windlace อันหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Mask of Madness แล้วก็ตัว Echo Saber นะครับ ตัว Echo Saber เนี่ย เราสามารถอัปเกรดเป็น Harpoon ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัว combo นี่ ก็คือเอาง่ายคือเวลาเรา gank เนี่ย เรา กง51 Berserk ตี นะครับ พอเราตีเนี่ย ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึกพอเนี่ย เราใช้ Harpoon ต่อได้นะครับ
Was only a matter of time.
ให้ดู เอาไหม
Your mid tower's coming apart.
นะครับ ถ้าเขาเดินหนี เรา Harpoon หนึ่งกลับมาให้ตีกงอีกรอบนะครับ อันนี้คือจังหวะโดยปกติ เราจะตีได้2จังหวะ ซึ่งไอเทมเนี่ย สามารถบิวได้ไม่ค่อยหลากหลายมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น BKB เลย ถ้าเจอตัวเวทเยอะๆ หรือว่าถ้าเกิดเจอตัวเวทไม่ค่อยเยอะ เจอพวกแมกนัส หรือ Beastmaster ที่ทะลุ BKB ได้นะครับ เราก็จะเป็นเซงกาชาแทน แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็น Satanic ถ้าได้ดูดเลือด แล้วก็อาจจะเป็นพวก Butterfly นะครับ เอาไว้เจอพวกตัวตีโดยตรง หลักๆก็ประมาณนี้ ไอตัว Mark of Madness เนี่ยไม่ต้องแยกไปทำ Satanic นะ เพราะว่าเราต้องการ Attack Speed อยู่พอสมควร เอาไว้late game สุดๆ ค่อยเปลี่ยน Mark of Madness เป็น Butterfly ก็ได้ครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าต้องการ damage ก็สามารถออกตัว crit ได้เหมือนกัน มีตัว Daedalus นะครับ หลักๆบิวก็จะประมาณนี้ มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็แค่เล่นให้ถึกๆ ถึกๆ ตีแรงๆพอ แล้วก็ยืนใน fight ให้ได้นานๆ ก็ถ้าเกิดได้ตี Satanic สวนส่วนใหญ่ damage เราจะพอนะครับ ที่จะยืน fight ได้ ก็โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ Talent มี Atrophy Aura Attack บวก Damage แล้วก็ Pitomaris Root แค่นี้ ก็ข้อดีของ Underlord Carry นะครับ ก็คือเลนมันเนี่ยค่อนข้างเก่ง เพราะว่าตัวมันถึกมากๆ ตัวมันถึกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเลนเราจะค่อนข้างดี ถ้าเกิดเรา last creep ไม่ค่อยแม่นเนี่ย ไอ้ skill 3เนี่ยจะทำให้เราตีแรงมาก คือต่อให้คุณ last creep ไม่เก่ง คุณก็จะ last creep ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ช่วงกลางเกมเนี่ย เวลาเราโดน gank เนี่ย มันจะตายค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเลือดเราเยอะ ให้ดู replay ก็ข้อดีมันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น replay แข่ง ซึ่งเขาก็เล่นเนี่ยตัว Underlord Carry ฟาร์มป่า แบบเนี่ย สังเกตได้เลยว่า เขาจะฟาร์มอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อนเล่นอยู่ตรงที่อื่นของ map แล้วถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเขาก็จะเปิดประตูไป ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ป้อมแตกก็ฟาร์มไปครับ เป็นไปได้โฟกัสในการฟาร์ม
Dire's mid tower needs a little help.
ซะส่วน ใหญ่ เพราะว่าเรียกว่าอะไร ถ้าเล่นใน rank ล่างๆเนี่ย ส่วนตัวแล้วเล่นใน rank น้อยๆเนี่ย Underlord เนี่ยไม่เก่งเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องเล่นกับทีมเยอะนะครับ แบบเราเปิดประตูไป gank ต่อกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าแบบบางทีคิดอะไรไม่ออกไม่รู้เล่น carry อะไรดีเบื่อตัวเดิมๆ อยากเล่นตัว ง่ายๆก็มาเล่น
Dire's bottom tower's getting the business.
Underlord นี่ ตัวมันไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ย ก็ฟาร์มฟาร์มไป แล้วโดน gank นะครับ เนี่ย ก็เนี่ย power trade strength สู้ คือตัวมันถึกมากเลือดเลือดพันกว่า ยังไม่ซื้อของอะไรเลยนะ เลือดเลือด1,400ครับ แล้วมีลด damage ฝั่งตรงข้าม 30%อีก
Dire's mid tower's having
ก็ ยืนแทงก็ได้พอ
difficulty.
แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็เปิดประตูไปสู้กับเพื่อนนะครับ อันนี้คือข้อดีของมัน ซึ่งข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ late game มันไม่เก่ง
Radiant's mid tower's coming apart.
late game มัน ไม่เก่งวันก่อนผมนั่งดู replay ที่
That's what's happening to tower.
ช่องแชทส่งมาให้ช่วงนี้ผมรับทำวิเคราะห์นะ ก็คือตัว Underlord เนี่ย พอ late game ประมาณเนี่ย40นาทีบวกเนี่ย พลังมันหายไปเยอะเลย เจอพวก carry จริงๆเนี่ย แล้วสู้ยาก แต่ว่าเนี่ยกลางเกมมันเนี่ยมันน่ากลัวมาก ถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ เรามี vision เราเห็น Enigma ใช่ไหม เนี่ย อันนี้คือ vision ของทีมนี้นะ เห็น Enigma เปิดประตูมา gank กับเพื่อนเลยครับ เรียกเพื่อนมาด้วย เนี่ยรูทเพื่อนเอตอสตี เนี่ย คือตัวมันน่ากลัวมาก ถ้าเล่นเป็นทีม คือเราให้เพื่อนไปเดิน gank แล้วเราค่อยมา connect สบายๆเลยเนี่ย พอเรา gank เสร็จ เราก็เดินไปฟาร์ม ไปตี creep แป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วนะ แล้ว ก็
Radiant's mid tower.
ดันเลนอื่นก็ได้ ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมาก
Radiant's mid towers and
นะครับแต่ข้อเสียก็คือ ถ้ากลางเกมคุณเล่นไม่ดี เพราะว่าเพื่อนแบบอาจจะเล่นไม่เก่ง หรือว่ากด solo rank มาเพื่อนไม่เอา Roshan ไม่เอาป้อมอะไรพวกนี้ late game แย่แน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาเล่นแล้วเนี่ยพยายามโฟกัสในการเอา Roshan นะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยถึกมาก แล้วมีตีดูดเลือดอีกเนี่ยคือฟาร์ม Ancient แป๊บเดียว ก็พยายามวนสามเหลี่ยม แล้วก็ตี creep lane นะครับเนี่ย คือฟาร์มเร็วมาก ออก Berserk Harpoon มาแล้วคือกลายเป็น ถ้ามีใครโผล่เลนที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถไล่ฆ่าได้เลยนะครับ เราสามารถไล่ตัวที่มาเลนเราได้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ใน timing เนี้ย carry ฝั่งตรงข้ามจะฟาร์มไม่ค่อยทันเรา หรือว่าต่อให้ฟาร์มทันเนี่ย item ก็ยังสู้ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นตัวสู้กลางเกม นะครับเขาต้องมี BKB เขาต้องมีนู่นนี่เรามีแค่ 2 ชิ้นเนี้ยเราก็สามารถสู้ได้แล้ว แล้วก็พอผ่านช่วงกลางเกมไปเรารีบขึ้น Black King Bar มา ก็สบายแล้ว ก็หลักๆก็เท่านี้ ข้อเสียเนี่ยมันดูมีไม่เยอะแต่ว่าหลักๆก็คือทีม นะครับ ถ้าเล่นไม่เป๊ะ ก็ไม่ดี ก็พยายามเล่นแบบ boost เงินซะมากกว่า เวลาเล่นคิดไว้เลยว่าเราเป็น carry นะ อย่าบ้าบวก พยายามฟาร์มไปเรื่อยครับ พยายามฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็เล่นตาม timing เอาป้อม เอา Roshan เนี่ย เราเข้า fight มาเนี่ย มันจะสภาพประมาณเนี้ย บางทีเราอาจจะตายนะครับ แต่ว่าเพื่อนอาจจะได้ฆ่าก็ดีไป
Two dead.
ก็ ทำตัวให้ถึงที่สุด แค่นั้น แล้วก็ตอน late game อันนี้คือ กลางเกมนะยังกลางเกมอยู่เนี่ยเขารีบออก item เดี๋ยวดูให้ดูตอนมี Aegis
There goes Radiant's bottom tower.
อันนี้พอเขามี Aegis เขารีบขึ้นบ้านเลยนะ เพราะว่า timing เขานะครับ ถ้ามี Aegis ก็เอาป้อม ออกให้หมด แล้วก็ พยายามปิดบ้านเลย อันนี้เขาเล่นกันเป็นทีมแล้วเขามี Tinker นะ Tinker เป็นตัวที่เล่น Underlord เก่งมากนะครับ เพราะว่าอยู่ได้ทุกที่ของ map แล้วก็ heal ได้เรื่อยๆด้วย Underlord ต้องการ heal นี่
No.
ตีแป๊บเดียวหายไปเลย ลูน่าก็ไม่ไหวครับเนี่ย เพราะอย่างที่บอกคือ timing ยังไม่มานะลูน่ายังไม่มี Black King Bar เลยครับ เพิ่งมีManta Dragon Lance มาก็ Madness เพราะยัง 20 นาทีอยู่แต่ว่า Underlord มันออนไลน์ก่อนแล้ว ก็ประมาณนี้ แล้ว จบอันนี้เขาออกตัว Satanic เลยนะครับเนี่ยพอมี Satanic เนี่ย เราสู้ได้แบบบ้าเลยนะ เราสามารถได้เขาได้เลย ยิ่งถ้าเป็นต้นเกมอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามเขา damage ไม่พอแน่นอนครับ ดูนี่
No breaking down the radiant structure.
เล่นกับเพื่อน นี่ครับไดป้อม tier 4เลย ชิวๆเลยนะเนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลย โอ้โหดู
15 in a row.
ถึกมากครับฮีโร่ กด Satanic ตีเลือดเต็ม อันนี้คือภาพในฝันแล้วนะ อันนี้คือภาพในฝันเราเวลาเล่นจริงมันไม่ใช่อย่างนี้หรอก แต่ว่าก็ลองไปดูกันได้ครับ ผมลองมาแล้วใน rank ผมว่าเล่นง่ายอยู่ แต่ว่า เพื่อนไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ก็เลยแพ้ แต่ผมว่า ดูดีดูดี ก็ข้อดีข้อเสียก็มีประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้ามีฮีโร่ตัวอื่นมาแนะนำเดี๋ยววันหลังผมจะ มาเสนออีก ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย